สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านก็กลับมาเจอกันทั้งสถานการณ์วิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบหลังชั่งครับช่องเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเจ็ดตุลาคมหกสี่ คู่แรกครับก็เป็นมวยรอบเสือสาย ซีนะครับก็เป็นการพบกับเจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกจะพบกับเจ้าพุทธิกรปอพิศริคู่นี้จะชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับ เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับเมื่อเมื่อเช้านี้ก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ตามพิกัดครับส่วนเจ้าพุทธิกรก็มา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง ครับนะเจ้าเกาะเต่าก็มวยซ้ายประเภทบู๊เปิดเกมครับ เขาในแนวแน่นครับนะ กล้าแลกกล้าสวนเตะหนักต่อแรงครับต้นๆรุ่นน้ำน็อกได้ครับนะส่วนเจ้าพุทธิกรก็มวยขวาประเภททรงยารูปร่างดีครับนะอาวุธมวยครบเครื่องดักเตะดักแทงครับมวยจังหวะสองครับนะเลทล่าสุดนะครับเปิดไปที่เจ้าเกาะเต่านี่เป็นต่อถึงสามต่อหนึ่งครับนะพวกเดินสายพวกเขี้ยวครับนะแทงเลทกันเยอะเลยครับนะ แทงไปที่เจ้าเกาะเต่าครับนะ วันนี้ครับนะผมครับนะยังชอบนะครับชอบมากๆนะครับชอบไปที่เจ้าเกาะเต่าเพชรสมนึกครับนะมองว่าถ้าไม่ใช่มวยรอบนี่ชกกันไม่ได้นะคู่นี้นะเพราะว่าชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยหรือว่าการผ่านมวยนี่ เจ้าเกาะเต่าดีกว่าเยอะครับนะมองว่าวันนี้ครับอาจจะเป็นอาจจะไม่มีเบคะแนนนะสมาชิกนะอาจจะเป็นเกมสั้นครับ เพราะว่า เจ้าวุฒิไกรก็วันนี้ครับนะ กระดูกที่ชั้นการผ่านมวยนี่เป็นรองเยอะแล้วก็มาชกที่ช่องเจ็ดสีเป็นครั้งแรกครับสำหรับเจ้าวุฒิไกรครับนะความเชื่อถือหรือว่า อะไรต่างๆนี่เสียเปรียบเจ้ากอเต่าเยอะเลยนะครับนะคู่แรกคณะเปิดหัวทำทุนนะครับนะชอบมากๆนะชอบไปที่เจ้ากอเต่าเพชรนึกครับนะ ราคาสามหนึ่งก็หน้าต่อแล้วก็คือ การเล่นก็ หาจังหวะนะครับนะราคาถูกค่อยๆเข้าครับเพราะว่าเรทสามหนึ่งเนี่ยมันมันแพงไปนะครับนะวิธีวิธีการเล่นก็ หาจังหวะเข้าครับราคาเจ็ดสี่นะครับเจ็ดสี่สองหนึ่งนะครับหรือว่าห้าสามครับรอเข้าจังหวะดีๆครับนะต้นๆก็ราคาแพงไปก็อย่าไปเข้าเพราะว่าหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับนะ คู่แรกครับนะเปิดหัวน้ำทุนครับนะชอบมากๆครับนะเล่นไปเป็นทีเด็ดเลยครับนะอาจจะไม่มีเวคะแนนนะสมาชิกนะแจ้งไปก่อนครับคู่นี้ครับนะชอบมากๆครับชอบไปที่เจ้ากอเต่าเพชรสมนึกครับสมาชิก เดี๋ยวท้ายมาถึงสองครับก็เป็นมารอบบนเสือสายซีเช่นกันครับก็ประกำกับเจ้าไฟพิฆาตสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนครับจะพบกับเจ้านรงเดชทรงเดชรถบ้านครับคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ครับเมื่อเช้านี้เจ้าฝ่ายพิฆาตก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ตามพิกัดครับส่วนเจ้านรงเดชก็มาหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ช่องได้ตามพิกัดเช่นกันครับเจ้าฝ่ายพิฆาตครับก็มวยขวาพิอาวุธมวยครบเครื่องครับเตะหนักต่อแรงครับต้นรุ่นน้ำน็อกได้ครับนะ ส่วนเจ้านรงเดชก็มวยขวาเช่นกันครับประเภทสูงยาวครับนะเข่าแหลงแทงเจ็บครับนะ เมื่อเช้านี้ก็เนื้อตัวดีทั้งคู่นะครับนะเจ้า นรงเดชก็จะสูงลอยกว่านิดนึงครับประมาณหนึ่งเซนครับนะคู่นี้ครับเป็นการแก้มือกันครับนะเนื่องจากเคยชกกันมาแล้วครับหนึ่งครั้งครับชกวันที่เจ็ด เจ็ดครับมีนาคมครับหกสี่ครับต้นปีนี้ครับนะวันนั้นก็เจ้าฝ่ายพิฆาตก็ชนะมาครับ ชนะน็อกยกที่สี่ครับวันนี้ครับครับเป็นการแก้มือของเจ้านรงเดชครับนะเลทล่าสุดนะครับเลทล่าสุดนี่เปิดที่เจ้าฝ่ายพิฆาตไปต่อถึงสองต่อหนึ่งเลยนะครับนะวันนี้ครับนะ ผมครับยังชอบนะครับไปที่เจ้าฝ่ายพิฆาตครับนะมองว่าต้นๆนี้เข้าไปก่อนครับมีโอกาสนำน็อกกินเต็มได้นะครับเนื่องจากเจ้าฝ่ายพิฆาตนี่อาวุธหนักแรงเหลือเกินครับนะเตะหนักต่อแรงนี่ลูกจอยางคว้ากระจกนี่อันตรายมากครับสมาชิก เจ้านรงเดชก็เป็นมวยเพชรเขาในครับซึ่งการชกแบบ New Normal ครับช่องเจ็ดสีนี่ก็มวยเข่าในเหนียวแน่นก็จะเสียเปรียบเพราะว่ากรรมการชื่นชอบแยกเร็วครับนะ คู่ที่สองครับ ชอบนะครับนะชอบมากๆครับชอบไปที่เจ้าฝ่ายพิฆาตครับเลทเปิด สองหนึ่ง ก็ยังหน้าต่อครับนะต้นต้นต้นนี้เข้าไปก่อนครับมีโอกาสนอกกินเต็มลุ้นได้เกมยาวสั้นและเกมยาวครับนะคู่ที่สองครับฟันธงครับนะชอบไปที่เจ้าฝ่ายพิฆาตสิทธิ์โลพินฝนครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่ที่สามครับก็เป็นรองคู่เอกครับ เป็นการพบกับเจ้ามงคลชัยแฟร์แท็กหรือเจ้าเปี้ยปากแฟร์แท็กครับจะพบกับเจ้ากิจไซวอจักรวุฒิหรือว่าเจ้ายอดขุนพลวอจักรวุฒิครับคู่ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ครับ เมื่อเช้านี้เจ้าเปี้ยวปากครับก็มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ครับนะลดไป สามจุดสอง เลยนะสมาชิกนะลดเยอะลดนานมากสำหรับเจ้าเปี้ยวปากครับส่วนเจ้ากิจชนะชัยก็มา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ครับนะลดไป ศูนย์จุดสอง ครับ เจ้าเปี้ยวปากก็มวยขวาประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนะนอกได้ในดีครับนะเก๋าต่อยมานานครับนะ ประเภทสู้จริงร้ายมากครับความน่าความเชื่อถือก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับนะส่วนเจ้ายอดขุนพลก็มวยขวาเช่นกันครับอาวุธมวยครบเครื่องเตะหนักต่อแรงครับต้นต้นลุ้นน็อกได้เลยนะสำหรับเจ้าขุนพลครับนะเป็นจอมน็อกเอาท์ครับนะเลทล่าสุดนะครับนะเปิดที่เจ้า ยอดขุนพลนี่ก็เป็นต่อครับนะเป็นต่อถึงสิบเอ็ดต่อแปดครับ วันนี้ครับนะ ผมครับยังชอบไปที่เจ้า ยอดขุนพลนะครับหรือว่าเจ้ายอดเจ้ากิจนะชัยครับนะมองว่า ชก ครับสม่ำเสมอครับนะหลังโควิดก็ได้ได้ชกแล้วครับได้ขยับขยายร่างกายแล้วครับนะส่วนเจ้าเปี้ยปากก็หายไปนานครับนะหายไปปีหนึ่งเต็มๆเลยครับล่าสุดนี้ก็แพ้น็อกมาครับมองว่าร่างกายช่วงนี้ก็เจ้าเปี้ยปากก็ ยังไม่เท่าค่อยเท่าไหร่ครับนะ แล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ลดเยอะลดนานมากครับนะลดเป็นคนสุดท้ายเลยครับนะ คู่นี้ครับนะชอบมากๆนะครับนะชอบไปที่เจ้ากิษณชัยครับนะบอจากวุฒิครับสมาชิก เดินทางมาถึงคู่เอกครับก็เป็นการพบกับเจ้าเฟอร์รารี่แฟร์แท็กครับจะพบกับเจ้าตะเภาแก้วสิงห์มาวินคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ เมื่อเช้านี้ก็เจ้าเฟอร์รารี่ครับมาหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสี่ครับลดไป หนึ่งจุดสี่ ครับส่วนเจ้าตะเภาแก้วก็มา หนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ครับลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง ครับนะเจ้าเฟอร์รารี่ครับก็ดิกตัวนี้ก็ดีกรีแชมป์นะครับรุ่นไลท์เวทช่องเจ็ดสีครับตัวนี้ก็เป็นมวยขวาประเภทอาวุธมวยครบเครื่องครับนะนอกได้ได้มีครับนะเมื่อก่อนก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับคนในอาชีพแต่ว่าช่วงหลังนี้ก็พัฒนาเกมการชกครับนะก็มีลูกฝีมือเข้ามาครับช่วงหลังนี้ก็จะเป็นมวยจังหวะฝีมือซะมากกว่าครับนะส่วนเจ้าตะเภาแก้วครับก็เป็นมวยขวาครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นครับนะบู๊เปิดเกมครับประเภทเกาะติดคิดตังครับนะ เลทนะครับเลทล่าสุดนี้เปิดที่เจ้าเฟอร์รารี่นี่เป็นต่อถึง สิบเอ็ดต่อแปด เลยนะครับนะ เลท สิบเอ็ดต่อแปด ครับวันนี้ครับผมครับยังชอบที่เจ้าเฟอร์รารี่ครับมองว่าชกที่ช่องเจ็ดสีนี่ก็ ถูกโฉลกครับนะชก ขนาดมวยแบบเป็นรองเป็นรองครับมวยหน้าแพ้ยังยังกรรมการยังให้ชนะครับ มองว่ากรรมการนี่ชอบครับชอบเจ้าเฟอร์รารี่ครับนะชกที่ช่องเจ็ดสีถ้าถ้า เกมการชกออกมาคู่ที่สี่ครับผมมองว่าเจ้าเฟอร์รารี่เนี่ยวันนี้ดีกว่าครับนะ มองว่าเจ้าตะเภาแก้วครับ ก็เป็นมวยเขาในหน่วยแน่นครับอย่างว่าครับมวยการชกแบบ New Normal ที่ช่องเจ็ดสีนี่ก็กรรมการชอบแยกไวครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องดูตัวบนด้วยนะครับว่าถ้าเจ้าตะเภาแก้วเนี่ยจับแล้วกรรมการปล่อยให้ตีไหมถ้าแยกไวนี่ก็เล่นไปที่เจ้าเฟอร์รารี่ได้ทันทีเลยครับนะคู่ที่สี่ครับคู่เอกครับชอบมากๆครับชอบไปเจ้าเฟอร์รารี่เฟเทคครับสมาชิก